ตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี เสร็จแล้วเนี่ยก็คือเราทำการสอบสวนเรื่องคดีเนี่ยกรณีเด็กม.3 ถูกหลอกลงทุนและผูกคอเสียชีวิตที่เป็นข่าวอ่ะเราคงรู้แล้วล่ะ เราถึงมาหาพี่อ่ะ ในเบื้องต้นเนี่ยคร่าวๆเนี่ย บัญชีม้าถูกจับหมดแล้วก็จนถึงเจ้าของอินสตาแกรม
วันนี้เราจับกุมผู้ต้องหา2รายนะครับ มาจากไหนแล้วก็เขาเป็นระดับไหนอะครับ
ครับในเบื้องต้นนะครับเมื่อวานเนี่ยเราได้จับกุมผู้ต้องหาได้4รายนะครับ จากทุกที่นะครับก็คือที่ปราจีนที่นครสวรรค์ที่อยุธยานะครับแล้วก็ ที่เชียงใหม่นะครับแล้วก็ที่เชียงรายนะครับในเบื้องต้นเนี่ยวันนี้เราได้จับกุมเรื่องพ่อค้าเงินที่ไปประกาศไปเมื่อวานนะครับก็มีการจับกุมพ่อค้าเงินอีก2รายนะครับ จนกระทั่งตอนนี้กำลังดำเนินการสืบสวนต่อจนถึง เรื่องการกดเงินนะครับที่ประเทศเพื่อนบ้านนะครับอยู่ระหว่างการสอบสวนนะครับส่วนรายละเอียดเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับทางรัฐมนตรีดีนะครับแล้วก็ทางผู้บัญชาการสอท.จะแถลงข่าวอีกทีนะครับเป็นทางการอีกทีนะครับแต่ในเบื้องต้น น่าจะได้เจ้าของ Instagram ที่สัญญาไว้แล้วว่าจะทำตามคำสั่งของ ผู้เสียชีวิตได้สั่งไว้ว่าขอให้เจ้าที่ตำรวจ ดำเนินการอย่างเต็มที่จนสุดเต็มความสามารถครับ
ครับทั้งสองรายที่เราควบคุมมาเมื่อล่าสุดครั้งเนี้ยครับเขามีหน้าที่อะไรอะครับพี่
อ๋อเป็น เรื่องพ่อค้าคริปโตนะครับพ่อค้าเงินแลกเปลี่ยนเงินนะครับในเบื้องต้นอยู่ระหว่างการสอบสวนครับ
อืม ครับคือ
เขาให้การว่าไงบ้างครับเบื้องต้น
ก็เบื้องต้นก็ รับว่ามีการเงินได้ผ่านบัญชีเขาจริงนะครับส่วนรายละเอียดขออยู่ระหว่างการสอบสวนครับ
แสดงว่ากระบวนการนี้เนี่ยเมื่อมีการหลอกเงินจากตัวของเหยื่อได้เนี่ยครับก็จะมีการแปลสภาพ ฟอกหรือที่เรียกว่าการฟอกเงินเนี่ยเป็นสกุลเงินดิจิตอลใช่ไหมครับ
ครับก็คือการฟอกเงินก็จริงๆก็คือการ การแปลงเงินที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ผ่านกระบวนการเหมือนเป็นการได้เงินโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับก็คือพูดมันมีความหมายในตัวเองอยู่แล้วนะครับเพราะงั้นเนี่ยพ่อค้าเงินก็คือจะทำลักษณะนี้นะครับโดยเฉพาะเรื่องการฉ้อโกงหรือ call center ก็จะผ่านเป็นกระบวนการแบบนี้นะครับ
พฤติกรรมนี้มันเข้าข่ายผิดมูลฐานการฟอกเงินไหม
ครับอยู่ระหว่างการสอบสวนนะครับซึ่งถ้าเข้าสู่ตรงนั้นแล้วก็การร่วมกันฉ้อโกงประชาชนก็ถือเป็น มูลฐานหนึ่งนะครับในเรื่องของการฟอกเงินครับ
คือตัวเขาคือกดเงินออกมาหรือว่าเป็นการโอนผ่านบัญชีไป
เขามีมาร์กกดเงินอยู่ต่างประเทศครับเบื้องต้นนะครับ
ซื้ออะครับ แล้วก็กดออกไปเพื่อที่จะแปลง
เดี๋ยวขออยู่ระหว่างการสอบสวนนะครับเชื่อว่ามีการกดเงินออกอยู่แล้วนะครับตามตู้ ATM ซึ่งอยู่ประเทศเพื่อนบ้านครับ
หรือกฎหมายไม่มีเปิดศึกดวลปืนยิง
เปรี้ยวฆ่าหันศพ
ครั้งใหญ่ไม่ทำตำรวจผู้เสียหายโผล่แฉ